สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะไปทัวร์ hong kong นะครับ สามวันสองคืน จะพาคุณพ่อคุณแม่ไปไหว้พระกัน เดี๋ยววันนี้จะไปกับทัวร์ Planet Holiday นะครับ ราคาจะตกอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาท ซึ่งมันก็จะ รวมวันเสาร์อาทิตย์จันทร์ด้วย ก็ เป็นวันหยุดอะเนอะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทัวร์ hong kong ของปี สองพันยี่สิบสี่ เขาจะพาเราไปที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ hong kong เนาะ บ๊ายบายชวับ
ประมาณ สิบห้า นาที โอเค โดยปกติช่วงนี้นะคะการบินไทยก็จะค่อนข้าง delay เป็นประจำเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่บนรถบัสแล้วนะครับหลังจากที่เครื่องบิน delay ไปเกือบสองชั่วโมง
ทั้งขาไปขากลับประมาณโดยโดยเฉลี่ยนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
โดยตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดหมายแรกของเรานะครับ คือมงก๊ก ซึ่งก็จะเป็นอิสระอาหารเย็นนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่า สวัสดีครับ เมนูที่เราเลือกวันนี้ก็เป็นเมนูพื้นฐานของคน hong kong เนอะ เป็นหมี่เกี๊ยวกุ้งครับ มีซาลาเปาเอย แล้วก็มีโจ๊ก ถึงที่พักเช็คอินเรียบร้อยครับ โดยที่สองคืนนี้เราจะอยู่ที่เมโทรพาร์คเกาลูนโฮเทลนะครับ โอเค ถึงห้องเรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่ล็อบบี้ตอน แปดโมงเช้าครับผม ฝันดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ โชคดีวันนี้เหมือนจะฝนไม่ตก แต่ลองลุ้นดูเนาะ อันนี้รถของเรา อันนี้ก็จะเป็นบริการรถบัสจากบริษัท A-Dream นะครับ มื้อเช้าวันนี้ก็จะเป็นมื้อที่อยู่ในแพ็กเกจทัวร์นะครับ ก็จะเป็นดิ่มซำกับซาลาเปา เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ไป <laughs> ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะ
เอาเอาเอาน้ำออกก่อนไหมคะ
ส่วนนี้ก็เป็นวัดแรกนะครับที่เรามาจะเป็นวัดของเจ้าแม่กวนอิมฮองเฮา ซึ่งเป็นหนึ่งในวัดที่เก่าแก่ที่สุดของ hong kong เลยนะครับ เดี๋ยวหัวหน้าทัวร์จะทำพิธีการยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่สำเร็จแล้วก็อย่าลืมมาคืนเงินให้ด้วยนะ จากนั้นเราก็จะมาอยู่ที่ Repulse Bay นะครับ ส่วนที่นี่เราก็จะมาสักการะบูชารูปปั้นของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ แล้วก็จะมาสักการะบูชาขอพรเจ้าแม่ทับทิม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหาดทรายรูปจันเสี้ยวนะครับ ที่จะเป็นหาดที่สวยที่สุดในประเทศ hongkong
ยาวไปถึงปลายกระบี่ไล่ยาวไปถึงปลายกระบี่
ส่วนนี้ก็จะเป็นวิธีการขอเงินที่ถูกต้องนะครับ
ถุงเงิน
ลองฟังดูนะฮะ
ปัดเข้าหาตัว บี้เงินออก แปะไปที่ก้อนทอง เสร็จแล้วลูบ ลูบมือเดียวมือสองมือก็ได้ฮะลูบให้ทั่ว
ส่วนอันนี้จะมาไหว้เจ้าแม่ทับทิมนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดที่สามนะครับ เป็นวัดเจ้าแม่ทับทิมทินหัวนะฮะ เป็นวัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งเลย
ขอพร ที่วัดเจ้าแม่ทับทิมแห่งนี้ และขอให้พรของข้าพเจ้า หันกลับมาครับ มององค์เจ้าแม่ทับทิมนะครับพระพักตร์ท่านสวยงามนะครับมองหน้านะครับพระพักตร์ สวยงามท่านนะครับ
ในที่สุดก็ถึงเวลาที่รอคอยครับ เป็นอาหารกลางวันนะฮะที่รวมอยู่ในแพ็กเกจของทัวร์นี้แล้ว ก็จะเป็นเมนูห่านย่างเมนูสุดยอดฮิตของ hongkong แต่ว่าอาหารอื่นๆมื้อนี้ก็เรียกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ ไปต่อกันเลยฮะ ตอนนี้เรามาอยู่รอขึ้นกระเช้านองปินนะครับ ได้ตั๋วมาที่เรียบร้อย
อ่ามังกรนอนอยู่ขวามือ ลุกขึ้นถ่ายได้นะครับใครจะถ่ายรูปนะถ่ายได้นะ
ในที่สุดก็ถึงแล้วครับ ส่วนอาหารเย็นของวันที่สองจะเป็นการกินตามอัธยาศัยนะครับ ซึ่งหลังจากที่กินข้าวเสร็จอะผมก็นั่งรถแท็กซี่จากที่พักมาลงที่ตรงฮาร์เบอร์ซิตี้ครับ แถวๆคิมซาจุย มาดูแสงสีกันนิดหน่อย บรรยากาศตรงท่าเรือเขาดีมากเลยครับ แล้วก็น้ำสะอาดไม่มีกลิ่นเหม็นเลย แล้วก็ทุกอย่างดูเรียบร้อยมาก แล้วผมก็ซื้อของฝากให้ตัวเองนิดหน่อย สวัสดีครับทุกคน นี่เป็นเช้าวันที่สามวันสุดท้ายแล้วครับผม ตอนนี้เวลาแปดโมงเช้า มื้อเช้านี้ก็จะรวมอยู่ในแพ็กเกจของทัวร์นะครับ เราก็จะเริ่มกันด้วยที่ขนมจีบซาลาเปานะครับผม โอเค โอเค โอเคครับ เพื่อนๆเห็นหัวสิงโตไหมครับ ไกด์บอกว่าจุดนี้เป็นจุดเดียวนะครับ ที่จะเห็นหัวสิงโตได้ ใช่ วันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยที่วัดหวังต้าเซียนนะครับ ที่วัดนี้จะมีเทพซึ่งขึ้นชื่อในการดูแลรักษาโรคภัยไข้เจ็บนะครับ และนอกจากนี้นะครับ วัดนี้ยังเป็นวัดที่ใครหลายๆคนนิยมมาขอพรกับเทพเจ้าด้ายแดง หรือที่รู้จักกันในนามเทพเจ้าแห่งจันทรานะครับ ที่โด่งดังในเรื่องการขอพรเนื้อคู่ แล้วก็ขอพรความรักกันนะครับ และแล้วก็มาถึงวัดสุดท้ายครับผม วัดแชกงมิวฮะ ส่วนที่นี่เราก็จะสักการะท่านเทพเจ้าแชกงนะครับ แล้วก็จะทำการหมุนกังหันทองแดงทั้งหมดสี่ใบครับผม แต่ละใบหมายถึงการเดินทางปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง โชคลาภ และขอเงินทองครับ และนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ให้กับของขลังเครื่องราวที่เราซื้อมานะครับ ส่วนถ้าปีนี้เป็นปีชงของใครก็เชิญมาสักการะบูชาท่านเทพเจ้าองค์นี้ได้เลยนะครับ และหลังจากนั้นตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สนามบินครับ รอขึ้นเครื่องสายการบินไทยแอร์ไลน์กลับบ้าน จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับทริป hong kong สามวัน สองคืน เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม สวัสดีครับ